เคยไหมครับแบบว่าอยู่ๆโรงเรียนอนุบาลที่ตัวเองจบมาก็โทรมาบอกว่าอยากเปิดห้องเรียนให้เรา เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าอยู่ๆครูก็โทรมาบอกเขาว่าอยากสัมภาษณ์ศิษย์เก่า ซึ่งศิษย์เก่าสมัยผมเรียนอนุบาลผมก็โอเค แต่สุดท้ายก็มาครับ แล้วโจทย์หนึ่งที่ได้คือว่าต้องอธิบาย AI ให้เด็กอนุบาล 3 เข้าใจ ซึ่งก็โอเคก็ success ได้ แต่สุดท้ายแล้วคำถามที่ผมได้กลับมาจากงานวันนั้นก็คือว่าได้สิ่งที่โดนมาต่อชีวิตนะครับ เต้โตมายังไง ซึ่งก็ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไหมล่ะโรงเรียนก็เลยแบบว่างั้นเรามาเปิดห้องเรียนที่เป็นหลักสูตรของเต้ดีไหมก็เลยมาคุยกันวันนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
มัยยังเป็น
ยังเป็นเด็กชายอยู่
ใช่นี่มีรูปผมด้วย
ไม่นึกว่าโตขึ้นก็จะพูดเก่งขนาดนี้นะ
นี่สมัย
นี่ยีราฟตัวนี้ยีราฟตัวนี้
ไม่ค่อยกินข้าว
เรียนไม่ค่อยเรียน
เรียนไม่ค่อยเรียน
ไม่ค่อยเรียน ไม่ค่อยเรียน
ทำงานอย่างเดียว
ใช่นะฮะ
โต
เรียนมันไม่ได้เงิน
แล้วเป็น วัยรุ่นสร้างตัว
อ่า เออเออเออไม่ใช่มาเน้นว่าเด็กๆจะต้องมานั่งเขียนนั่งเขียนนั่งเขียนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เน้นการแข่งขัน
อืม
แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่แข่งเราแข่งแต่ว่าเราไม่ได้ยกเด็กที่ชนะ
อืม
จนแบบติดตามรั้วอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับ
นึกออกไหม
part ที่สอนเนี่ยผมได้ดูแลแต่ว่า part
เออ
marketing อะผมดูแล
เออนั่นแหละ
แล้วคือแยกกัน
อ๋อ
2,000 years later.
กำลังดูว่าเหมาะกับ ชั้นไหน แต่ที่เราตั้งเป้าไว้คือเนอร์เซอรี่กับอนุบาลหนึ่ง คือตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าแบบแนวมันจะเป็นแบบไหนแค่นั้นเองคือครูบอมก็ถามว่าจะให้เต้มาทำอะไรวะไม่รู้แหละแต่ฉันก็บอกว่าเธอบอกเธอมี
เออ
creation จะมาให้ครูเปิ้ลคิดครูไม่คิดหรอกเพราะว่าถ้าครูเปิ้ลไม่ถ้าครูเปิ้ลคิดเดี๋ยวมันก็จะครอบอีกว่าครูเปิ้ลอยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ครูเปิ้ลก็ยังมองว่า อาเต้ลองชี้มาแล้วมาจอยกัน
คุณเห็นนั่นไหม